แน่ๆไอ้บิ๊ก
กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผม
อืม <laughs> ไม่ตอบกูเลยคุยกับผู้ชมแทนนะ
อ่าครับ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 
อ่าวันนี้เราก็อยู่ในเกม Genshin Impact กันเหมือนเดิมนะ
แล้วผมแล้วก็มาเล่นเราจะมาเล่นกิจกรรม Theater Mechanicus กันนะครับผม
ครับผมก็เปิดให้ดูก่อนนะก็เป็นกิจกรรมเกมกระดานเนาะเป็นกิจกรรมที่เราเล่นแรกๆเลยไหมบิ๊กอ่า
เป็นคลิปแรกๆของเราเลยนะกิจกรรมนี้
ใช่ก็เรียกว่ามันก็น่าจะเล่นเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าเปลี่ยนมาอยู่ที่ลีเย่แทนนะนะเอ้ย
เย่พ่อดิเอจะมาไอสัตว์
อันเก่าลีเย่ <laughs> อันนี้นะซึมะอ่าพูดผิดพูดผิด
อ๋อ
โอเคก็คุย quest เรียบร้อยเราก็ไปลองเล่นกันเลยเดี๋ยวพี่เนาะไม่ต้องพูดเยอะ
เพราะเพราะเราเล่นเป็นกันอยู่แล้วใช่ไหมแบบว่าโคตรเก่งอ่ะ
ใช่แล้วพวกเกมวางแผนที่เราเก่งมากเอ้ยนี่เราโชว์น้องไอซีรีส์ให้เขาดูเหรอแม่น้องเราอ่ะนี
นี่่
โอ้แม่งยืนสองข้างนี่สีมันเหมือนนี่เลยนะมันมึงรู้จักเฮลิเคนเจอร์ป่ะตัวสองตัวที่มันเป็นพี่น้องกันนะ
อ๋อรู้จักรู้จักรู้จัก
<laughs> แต่ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้เจแปนนอกเรื่องอีกแล้วมันต้องมีสักหน่อยนะ
ต้องมีสักหน่อยนะเฮอริเคน Blue กับเฮอริเคน Pink ด้วยป่ะมั่วอะไร
ไม่ไม่ใช่ <laughs> ตัวเฮียอะไรวะละแล้วมันคุยอะไรเดี๋ยวก็คุยเหมือนจะคุย quest เลยเหมือนผิดอะไรแป๊บนึงนะพี่นะ
แล้วกูได้เล่นยังไง
ได้ได้ได้ อันนี้ได้ได้อยู่ได้อยู่เอาถูกกันแล้วถูกกันแล้วโอ้เขาบอกว่าเป็น theater ไปกันแล้วด่านใหม่ล่าสุดเลยนะพี่นะ
โอ้ patch ใหม่ล่าสุดเลยเหรอ
อ๋ออุ้ยไอ้บิ๊กมันเป็นด่านทดลองมันต้องไปแยกเล่นก่อนบิ๊ก
อ่าเหรอโอ้นั่นก็เราต้องแบบ skip อีกแล้วเลย
เออต้อง skip ก่อนนะแล้วเดี๋ยวพอเราเล่นกันเสร็จแล้วเราค่อยมาใหม่นะ
ก็ขอลาสักครู่ครับเดี๋ยวมาเล่นด่าตัวรอแป๊บเดียวนะครับผม
ผู้เชียอะไร
<laughs>
<laughs> ฟังไม่รู้เรื่องเลยโอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวสักครู่ครับ
โอเค
โอเคก็ไปโหมดฝึกซ้อมกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมบิ๊ก
ใช่แล้วก็ผ่านกันมาเรียบร้อยแล้ว
อ่าพอเราเสร็จโหมดฝึกซ้อมนะครับเราก็จะได้หน้ากิจกรรมไปแล้วเนาะก็จะมีราคากิจกรรมก่อนเลยก็อันนี้ก็จริงๆแล้วมันจะมีอีกป่ะรู้สึกว่ามันน่าจะมีอีกไหมหรือหรือไม่ใช่นี่วะ
เอ้ยมีอีกมันต้องมีเขียนไว้เด้มีอีกมันต้องเขียนไว้เด้ว่าแบบว่าเออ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 
อ๋อ อ่ะราคากิจกรรมนะครับก็มีเท่านี้เนาะแลกของ
แค่นี้แค่นี้ปะวะ
มังมังมัง
แค่นี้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 
อ่ะแล้วก็จะมีตรงนี้นะก็จะเป็นหน้าแบบว่าเหมือนแบบอ่าอัปเกรดตัวเราไหมเวลาเรามีอะไรเงี้ยมันยังอัปเกรดได้อยู่ปะวะ
เอาอันนี้เหมือนจะอัพแค่เวลเฉยๆนะเหมือนจะไม่มีอัพเป็นลายเสาอะปกติมันจะอัพเสาได้ใช่ไหมอันนี้เหมือนจะอัพไม่ได้เลยนะ
อืมใช่ไหมแล้วก็มีเซียนซีนำโชคอะไรพวกนี้ก็น่าจะต้องปลดอะไรประมาณนี้แหละเนาะก็เรียกว่าก็เพิ่มระบบอะไรยิบย่อยมานิดหน่อยก็ไปลองเล่นเลยดีกว่าลอยรู้ไม่สู้หนึ่งประสบการณ์ไปบิ๊ก
โอ้ว้าวแต่มันก็ง่ายเหมือนเดิมมาแหละ
อืมใช่ไหม
เราเจ๋งอยู่แล้ว
ที่เจ๋งอยู่แล้วด้วยอ่ะ
เพราะว่าเราสองคนไม่ใช่คนธรรมดาไงนะ
โอ้ยแล้วเป็นไรอ่ะ
ไปดีกว่าไป <laughs> ไปเลยดีกว่า
เออ <laughs> เมื่อกี้ผมดูด่านอยู่ว่ามันเปิดด่านไหนบ้างเข้าเข้ามาได้ไหมเนี่ย
เออมึงกดยังไง
อ๋อนี่ต้องเชิญตรงนี้ต้องเชิญตรงนี้
Let's go โอ้ยดาบเวลแปดสิบเลยทีเดียวเชียว
โอ้โหเอาตัวอะไรไปดีวะ
นี่เนี่ยกันกันยูผมบอกเลยว่า
เออ
top tier นะด่านเนี้ยแล้วก็ตัวน้ำไปตัวนึงเลยนะ
อ๋อมันโดดมอนได้ด้วยนี่ใช่ไหมนี่ไงนี่ไงนี่เลยปะ
เฮ้ยนี่มันจะสุดยอดขนาดนี้เชียวอ่ะ
เออแล้วก็ต้อง
ไอ้นี่ตัวเป็นอะไรเดีย
เอาธนูไปยิงหัวมาด้วยไงเผื่อตัวไหนไกลๆอย่างเงี้ยเรายิงให้มันล้มก่อนเว้ยยิงขามันก็ได้
อ๋ออ่าอ่าอ่า
แบบไม่โอ้ยเจ็บแผลเจ็บแผลเลยพี่
ยิงยิงหัวเข่าได้ไหม
เออยิงหัวเข่าแบบธนูปักที่หัวเข่าเลยก็ได้
ยิงเล็บขบได้ไหม
<laughs> ยิงกับเฮีย อ่าก็ศัตรูที่เข้ามาก็จะเป็นฮิโรชารุนะฮะแล้วก็ศัตรูสุดท้ายจะเป็นรูนการ์ดนะครับผม
อ้าวบอลลูนไก่อย่างงี้ผมไม่ได้ยิงกระบาลมาเลยเด็
แล้วก็จะมีความสำเร็จด้วยนะนี่ก็อ้าวเฮียหายไปแล้วโอเคงั้นเรารีบไปสร้างก่อนเลยดีกว่า เฮ้ยได้สามพันห้าเลยเหรอให้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
Let's go let's go เฮ้ยมันเยอะเยอะมากเลยเนี่ย
เออมีกี่รอบอะสี่รอบสี่รอบโอเคตรงนี้ก็ตามสูตรพวกเราป่ะเราเราจำได้อยู่ไหมเป็นน้ำไหมใช่ไหม
โอเค เป็นน้ำแล้วก็เป็นเป็นน้ำแข็งอะ
ใส่ อ่าน้ำแข็งเหรอน้ำแข็งใช่ไหม
เอ้ยสายฟ้า <laughs> อะสายฟ้ากับอันหนึ่งอะสายฟ้า
เนี่ยน้ำ เอ้าเฮ้ยน้ำต้องข้างหน้าไม่ใช่เหรอลืมแล้วเหรอ
ต่อไม่ทันแล้วเอาแต่เอาตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวกูสร้างให้ตรงนี้
อ่า อ่าแล้วตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ตรงนั้นตรงนั้นเป็นตรงนั้นเป็นเป็นเป็น
น้ำแข็งไหม
เออเออน้ำแข็งก็ได้อะ
อ่าน้ำแข็งอันหนึ่งไง โอเค
โอเค
แล้วก็มีสองพันห้า
แล้วก็มันจะมีระบบ เซียมซีด้วยนะเซียมซีอะเซียมซี
อ่าเนี่ยกดตัวทีอ่าเนี่ยสิบสี่ก็เอ้กูตั้งเสานี่ไปใช่ไหมเราก็ต้องหานะว่าจะเราจะเอาเอฟเฟกต์อะไรเนาะ เซียมซีก็ตามท่าที่มันขึ้นเลยมันก็จะอัปเกรดเสาให้กูวางสายฟ้าไปอย่างนี้กูก็หาสายฟ้าแล้วกัน เฮ้ยน้ำแข็งก็ได้เพิ่มพลังโจมตีเอ้ยนี่น้ำแข็งกูเพิ่มโจมตีด้วยก่อนอันหนึ่งแล้วกัน
ไอ้กรณีนะเพิ่มขอบเขตการตรวจจับของน้ำแข็งไว้บัด
เอ้ยอันนี้กูเพิ่มกดเกรดความตรวจจับผลเสาสายฟ้าเหมือนกันด้วยบิ๊ก
ว้าว โอ้โหสุดยอดเลยเนี่ย
แล้วก็ได้แหละโอ้สุ่มทำลายเครื่องกลหนึ่งเครื่องเอ้ยอะไรอะ ไอ้เหี้ยเครื่องกลกูหายไปน่ะโอ้ยบิ๊กสุ่มเซียมซีแบบดวงแย่เมื่อกี้เครื่องกลกูหายไปนึงเลย
ไอ้เหี้ยเอาเอาน้ำแข็งมาจากกูใส่น้ำแข็งไปเต็มเลยน้ำแข็งออกมา
โอ้ยแล้วไงแล้วไงเอ้ยมันมันอัพของกูให้ด้วยเหรอ
โอเคโอเค อะ
มันไม่ใช่อัพของใครของมันอะ
อ่ะจริงอ่ะ
ไม่รู้อะอ่าไปไปแต่เว็บแรกก็ไม่มีอะไรหรอกเนาะ หรือว่ามันเออมันก็ตีไปเรื่อยใช่ไหมเฮ้ยแล้วกันยูมึงอะทำอะไรเลยดิไม่ทำอะไรเลยเหรอ
ชิวๆทำอะไรอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวบอกว่ามัน top tier มึงก็ไปยิงไปอะไรซะหน่อยไหม
อ่าได้ได้
เออเนี่ยยิงให้มันแข็งๆหน่อยอะ แบบเราต้อนมันไว้ตรงนั้นเลย
โอ้โอ้โอ้ นี่ gameplay ก็จะเป็นประมาณนี้นะเห็นเขาบอกว่ามันเป็นถึงหมากรุกเลยเลยว่าแต่กูไม่เห็นขุนสักตัวเลยอ่ะ
<laughs> งั้นวางๆนี่เขาก็เรียกว่าขุนแล้วมั้งแบบอะไรพวกนี้ไหม
ไม่ใช่เบี้ยเหรอ
เออ เออก็เหมือนกันอะไรนะ
แล้ว แล้วเราเป็นขุนใช่ไหม
ใช่ใช่
ตัวมันก็เป็นม้าปะ
ทำไมเป็นม้ากูเป็นเรือได้ไหม
เป็นควายไหม
ว้าย ตลกไอ้เหี้ยนานอย่างว่าบิ๊กเสาเรากากเนี่ยบิ๊กลมน้ำไม่ไม่โดนเลยดูดิ
การออกเนาะ อะไรแล้วมันตายไหมล่ะ
น้ำไม่โดนเลยอ่ะโอ้ เนี่ยแบบ
มันตายก็ไม่ต้องบ่นแล้ว
เฮ้ยเราเป็นผู้เล่นรุ่นเก่าเลยมึงไม่เห็นเนาะตอน เอ บี ซี เขาถามมาว่าแบบว่ารู้จัก Theater Mechanicus ไหมกูตอบเลยนะว่ารู้จักบอกว่าเอ้าเคยเล่นเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเราเคยเล่นทีรีเย่มาก่อนไง
อ่าก็อาจจะแค่รู้จักเฉยๆไงไม่ได้เก่งเอ้ยแต่เราก็โม้ไว้ว่าเก่งมากไงนะแต่นี่มันก็ไม่ผ่านมาเลยนะบอสมันไม่หลุดมันจากตรงร้อยเอเคอร์ตรงนั้นเลยเลยบอส
ใช่ เออมันก็ไม่หลุดหรอกแต่ว่าแบบว่ามันแบบมันมันใช้ไม่คุ้มค่าบิ๊กนึกออกไหมโอเคเราสองก็จะมีตัวนี้มานะไอตัวนี้จะวิ่งได้นะรู้สึกแล้วก็ฟื้นฟูชีวิตได้นะเนี่ยศัตรูมีความเร็วเคลื่อนที่สูงนะ
แล้วว่าเราต้องมาเริ่มวางตรงนี้แล้วสิ
ใช่แล้วก็
อันนี้เอาไปอะไรอันนี้ต้องต้อง combo อะไร
ต้องเป็นไฟอะไฟแล้วแบบตู้มเดียวหายเลยอะ
ไฟอะ
นี่นะเดี๋ยว
เอ้ยเอาอันนี้ได้ป่ะกอนี้กอนี้อันนี้
ไหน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 
Charity
ไหนไหน
นี่
อุ้ย
ขยายวงจรเวท
เทีย
อะไรอีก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 
เออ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 เอาเอา
อีกสักสองเสาอีกสักสองเสาอะ
ก็เอาเป็นไฟไหมเพราะตรงนั้นมันยื้อได้เดี๋ยวก็แบบไฟยิงปุ้งปังปุ้งปังไปเลยดีไหม
โอ้ก็ดูน่าสนใจเลยเนี่ย
เออเป็น damage อะเพราะรู้สึกว่ารอบก่อนเราเล่นนี่เราจะขาด damage นิดหน่อยเหมือนกันนะขอเซียมซีแป๊บนึงขอเซียมซีแป๊บนึง เฮ้ยนี่ไงได้ไฟมาเพื่อความเร็วจำโจมตีของอินฟอร์โนขึ้นมาบิ๊ก
เจมซี โอ้เออเออเออ
สุ่มตัวลายเครื่องคนหนึ่งเครื่องไอ้บิ๊กเครื่องคนหายบิ๊ก
เป็นเฮียอะไร
<laughs> โอ้ดวงไม่ดีเลยนะเนี่ยอันนี้อีกอันหนึ่งเออเพิ่มโอกาสการโจมตีของอีฟโนขึ้นด้วยอ่า สุ่มทำลายเครื่องกลหนึ่งเครื่อง
แค่นี้พอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ละเล่นละเล่นไม่มีไม่ไม่ไม่สนใจกูเลยอ่ะไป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 
รู้สึกพลังงานมันเหลือเยอะกว่าที่คิดเนี่ยไอ้แต้มเนี่ยสองพันห้าเนี่ยเหลือเยอะมาก
ใช่ไหมรอบนี้มันให้เยอะไปดูด่าแล้วโอ้ยนี่มันยิงโคตรไกลไม่รู้ดิ
โอ้ไกลกี่อันนะ
ไกลไม่รู้เฮ้ยบิ๊ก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 แข็งแข็งแข็งบิ๊กบิ๊กแข็งเลย
ไกลเฉพาะอันที่เพิ่งสร้างนะ
เออเกือบแล้วไง
เราต้องมีทักษะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพราะฉะนั้นกูจะสร้างน้ำแข็งไว้ตรงนี้เผื่อมันหลุดออกมา
อุ้ยแบบแบบชโลสโลมานะ
สโลไปนะบอสเออชาโลอ่ะ
<laughs> มุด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 นี่เอาน้ำไปปล่อยกันเอาน้ำไปปล่อยเดี๋ยวมึงปล่อยน้ำแข็งโอ้โหมันไม่ได้เดินเลยนะ
เออ โอ้โอ้สุดยอดเลยมันใช้อันติได้ไหมอ่ะไม่ได้เหรอ
ไม่ได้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  อุ้ยบุ้ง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 ไอ้บิ๊กเอาอายากาศมาพูดกับกูเลยแล้วบิ๊ก
เฮ้ยอายากาเฮ้ย อะไรไหนก็ตู้อายาอายากาก็ไปแล้วก็แบบว่าเรียกว่าบ่นกับปลอบใจตัวเองกับปลอบใจคนคนที่ไม่ได้ซะตอนนั้นกัน
อ่ายังไง
ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้อายากาหรือว่าเปิดแล้วมันไม่ได้สักทีก็ตู้ออกไปแล้วนะก็ขอเป็นกำลังใจให้ว่าเดี๋ยวตู้รีรันรอบหน้ามาก็ขอให้ได้นะ
อืม <laughs> อันนี้ปลอบใจตัวเองด้วยเนาะแต่ตอนนี้ก็มีตู้โยอิมิยะเข้ามานะใครอยากไปเปิดก็เปิดได้นะมีน้องซายุมาด้วยเนาะ
แล้วคุณเปิดหรือเปล่า
เออเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันนะ
อ่าให้เป็นเรื่องของอนาคตสักงั้นอ่ะ
เออแบบว่ามันต้องคิดคิดหน่อยว่ะตัวเองไงนะไปเลยไหม
เอ้ยเดี๋ยวมันนี่ไงเราสามารถกดพวกนี้ได้ไงบอกเพราะว่าเราไม่ได้สร้างเสาเพิ่มอะไรไงเราก็มากดไพ่เซมซีนำโชคใช่
อ๋อเซมซีอะนะ อ๋อได้เอ้ยนี่ไงเพิ่มโคเกตอีกแล้วเหรอเออเอฟเฟกดูได้แล้วอ๋อมีเอฟเฟกนี้ด้วยเออเลเวลของอีโวโนลดลงสองระดับโดยการโจมตีลดลง เออ โอ้ยบิ๊กบิ๊กเสาไฟกูจะตีกระจายด้วยเวยบิ๊กเมื่อกี้
อืม เสาไฟฟ้าเปล่า
เสาไฟเสาไฟ
โอเคน่าจะหมดแล้วป่ะหมดยังเฮ้ยมีอีกมีอีกเอาอีกเอาอีกเอาอีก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 
เหลือสอง เอาเอาเอาหมดเลยอ่ะได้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 
เอาอีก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 รอบท้ายแล้วรอบท้ายแล้ว
เอ่อลดพลังโจมตีของดัตเดวิลลงสองระดับอะไรวะเนี่ย
เว้ยไออันนี้มันขอบทองเลยบอสมันเป็นของขอบทองเลยมึงมึงเคยมีไหมเป็นซีซีขอบทองเลยมีไฟอ่ะ
อ๋อ อุ้ยไม่มีอ๋อเคยเห็นเคยเห็นเคยเห็นตอนโมฝึกซ้อมอ่ะ
เออเนี่ยบอกว่าเปลี่ยนแปลงอินเฟอร์โนโดยการเปลี่ยนการโจมตีพื้นฐานเป็นการโจมตีจากหลักยุคไฟเลยอะไรเฮียอะไรไม่รู้ไปเอาเฮียพลังไม่ไม่พอมันใช้พันห้าไอ้บอสมึงทำอะไรเนี่ย
เออเอ้ย เอ้ามันใช้รวมกันเหรอ
รวมดิไม่รวมเหรอกูมีพันสามหกสองอ่ะ
กูมีพันห้าไม่รวมดิ
มันไม่รวมเหรออ๋อแสดงว่า
เอ้ยไม่ถ้าไม่รวมอย่างนี้ผมขอหาแบบเป็นไฟก่อนอยากเห็นอ่ะ
อ่าหาเลยหาเลยหาเลย
อุ้ยนี่เป็นน้ำน้ำแข็งอะไรไม่รู้ไม่เอาเอาเอาแบบเป็นไฟอ่ะเป็นลูกไฟอะไร เฮ้ยนี่ไงไฟมาแล้ว
อืม
โอ้ยไม่พอ
มันใช้พันห้าไอบอร์ด
โอ้บิ๊กเนี่ยของกูมันดีมากเลยนะเสาไฟกูจะเปลี่ยนการโจมตีพื้นฐานเป็นการโจมตีลูกไฟแล้วร่วงลงบนฟ้าเลยอะบิ๊ก
เออเหมือนเหมือนของกูเมื่อกี้
เอาไอ้เหี้ยเออช่างมันช่างมันโอเคนี่รอบท้ายแล้วอ่ะ
โอเคโอเคไปไปเออได้ฟูฟูของโบแล้วเอาอย่างนี้วะ
ไม่ใช่รอบท้ายอีกแล้ว
หายอะ
ต้องไปแข่งต้องไปแข่งมันก่อนโอ้โห นี่แข่งเออแค่นั้นแหละ
ติดโล่บอสติดโล่บอสเอาน้ำแปะมันบอสไปน้ำแปะมันบอส
เอ้ย เอ้ยติดโล่กูก็ปลดโล่ได้เนี่ย
ได้ไหม
ได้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 เฮ้ยแต่จากประสบการณ์ผมนะคุณเบคอ่ารอบท้ายเขาบอกว่ามันเป็นรูนกาใช่ไหมเสาพวกนี้ตีไม่เข้านะ
เอ้าเราทำไงอะ
คือมันต้องเป็นเสาแบบไอ้นี่เว้ยแบบเออมึงคุณกดลองกดตัว พีดูครับผม
ตัวตัวพีครับผม
เอากดไม่ได้ดิ <laughs> เรากันเรากันเรากันเดี๋ยวโชว์ให้ดูเดี๋ยวโชว์ให้ดู
อ๋อคุณจะบอกนะว่าเป็นไอไออะไรวะไอเครื่องยิงเข็มป่ะไอเครื่องยิงเข็มอะไรนะ
เออนั่นแหละเครื่องยิงเข็มอ่ะนั่นแหละอันนั้นมันเขาบอกจะยิงกายภาพแรงขึ้นมากเลยนะ
อืมโอ้ยแล้วเรามีสายฟ้ากับน้ำแข็งข้างหน้าในการลดเกาะกายภาพเขาด้วยนี่ใช่ไหม
เออถ้ามันได้ขนาดนั้นก็ได้แหละมั้งน่าจะได้แหละ
เอาเลยแล้วกันเผื่อใช้นี่โอ้
ไหนไหนเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเออเนี่ยเนี่ยเอาอีกเอาอีกเอาอีกเอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลย
ดูดิ โอ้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 มันมันใหญ่ขึ้นกว่าทุกทีป่ะเนี่ย
เออใช่ไหมปกติมันอันนี้เดียวมองไม่เห็นอะมันสูงด้วยเนาะเมื่อก่อนอะ
โอเคเอ้ยผมเหลือสามร้อยผมขอไปเสี่ยงเซียมซีนะคุณบัส
อ่าได้ได้ได้ผมเหลือสองพันอะแต่ผมเสี่ยงเฮ้ยแต่เมื่อกี้เฮ้ยอินฟโนยังอยู่เลย
เฮ้ย
โอ้สบายละอันนี้ไฟแบบจะแบบว่าออกมาเป็นแบบหากระสุนเลยพี่
โอ้
อันอันนี้อันอันนี้คือตื่นเต้นจริงใช่ไหม
โอเคโอเคบอส ตื่นเต้นดิตื่นเต้นดิทำไมมึงมองกูเป็นคนแบบอย่างนั้นนะ
เอาคะแนนไม่ไม่พอแล้วกูหมดแล้วเว้ยกูเหลือสองหกแล้ว
บอส ไปเลยไปเลยไปเลยกูว่าหมดแล้ว
ได้ได้ได้
แข็งแกร่งที่สุดอะเรายืนมองได้เลยนะบอกเลยแต่ว่ากูขอยิงหัวไปเลยนะ
เออเรียกว่า autopilot อะ
เจาะไปที่กระบาลเอาไหมกูแม่นไหม
เออแม่นแม่นแม่น
กูว่าไกลกว่านี้ยังได้เลยไกลกว่านี้ยังได้เลย
เฮ้ยไงเนี่ยไหนไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ประมาณนี้ไหม
ประมาณนี้ประมาณนี้
โดนปะ
ไม่โดนดิ
มึงอย่ายืนบังกูอ่ะมึงไปหลบดิ
อ่าอ่าหลบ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 หน่อย
อ่ะมาดูนะมึงดูนะ
ครับผมดูอยู่ครับซูมด้วยครับซูมด้วยเนี่ย มันไม่โดนนะน่ะ
กาไม่ถูกไม่ได้เล่นนาน
มันไม่โดนนะเบกจริงๆ
นี่ไง
อ๋ออ่ะโดนละโดนละอ่ะตัวนี้ขอไม่แม่นได้ไหมขอดอกเดียวได้ไหม
ได้ได้ได้ไหนมันอยู่ไหนอะ
ดีดีเนี่ยแบบโรบินฮูดอะบิ๊ก
ฮึบ
เฮ้ย
ยิ่งจับได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งยิงได้มากเท่านั้น
แต่ยิงไม่โดนนะดิ
นี่ไงตัดโดนแล้ว
อ๋อโอเคโอเค อ่าโอเคก็ได้โอ้โอ้
เฮ้ย
โอ้
โอ้วะโอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้ปลดล็อก
โอ้เตรียมลิขิตฟ้าโอ้โอ้
แล้วเซมซีใหม่ด้วยโอ้โอ้ แล้วก็คือเลเวลสองด้วยโอ้โอ้
ค่อนข้างเก่งเลยนะพวกเราเนี่ย
อืมก็เคยเล่นมาแล้วเนาะคนมีประสบการณ์นะนะ อ่ะโอเคก็พอหอมปากหอมคอเนาะ
อือฮึอือฮึอือฮึ
อ่ะก็กิจกรรมก็ปกติเล่นให้หมดแล้วก็มาแลกของในราคาให้ครบนะจ๊ะก็จะมีไฟโมเจมด้วยโอเคอันนี้ก็เป็นรางวัลกิจกรรม
อย่าลืมดู quest ด้วยนะ
นี่รางวัลกิจกรรมอ่าไม่ต้องดู quest นะไม่ให้ทำอะไรก็ทำตามเข้าไปนะก็ไม่มีอะไรละกิจกรรมเข้าใจง่ายๆเล่นสนุกสนุกโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจเอ้ย <laughs> ไลค์กดแชร์
กูไปบัวละบัวละ
<laughs> ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมเลื่อนไปข้างล่างแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ติชมด้วยนะอย่าลืมสองรอบโอเคอย่าลืมคอมเมนต์ติชมสามรอบแล้ว
<laughs>
<laughs> โอเคก็อย่าลืม
เรียสี่รอบแล้ว
อ่าก็เดี๋ยวคอมเมนต์ติชมให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อนำไปพัฒนาในคลิปต่อๆไปด้วยนะ
อืมนะครับผม เย้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า